ทีนี้ โอเค ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยวจะให้อัปโหลดโปรแกรมที่ครูติ๊กเขียนมาเบื้องต้นก่อนนะคะ ก็คือไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ load from your computer เดี๋ยวลิงก์เนี่ยจะอัปโหลดให้ไว้ด้านล่างนะคะ โอเค ก็คลิกเลือกเลยนะคะ ชื่อโปรแกรมชื่อเกมก็คือเกม Cross the Road นะคะ โอเค เราบอกว่าจะ replace โปรเจกต์ปัจจุบันเลยหรือเปล่านะคะ ถ้าเราไม่ชัวร์เรากด cancel ไปก่อนนะคะ แล้วก็เซฟไฟล์นี้ไว้ก่อน ถ้าอยากจะเก็บไว้ก็กด save now นะคะ โอเค ถ้าอยากจะกลับไปดูโปรแกรมโปรเจกต์เดิมของตัวเองนะคะ หรือว่าเราเขียนไปแล้วกี่โปรเจกต์เนี่ย ก็มาดูที่โฟลเดอร์ตัวนี้ กดคลิกที่โฟลเดอร์ มันจะมี My Stuff ขึ้นก็จะมีเกมเยอะมากนะคะ ที่เราเขียนไปแล้ว ถ้าใครเพิ่งเขียนเกมแรกก็จะมี My First Game อยู่ตรงนี้นะคะ กด See Inside เข้าไป ก็จะเห็นโปรแกรมที่เราเขียนมาสักครู่เนี่ยแหละ หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมใหม่ละ เป็นเกมที่ครูติ๊กเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวจะมาเริ่มเขียนพร้อมกัน โอเค แล้วก็ load from your computer เลยนะคะ เซฟไว้ที่ไหนก็ไปเลือกเอาที่นั่นนะคะ Cross the road จะแทนที่เลยไหมโอเค เรามั่นใจแล้วว่าเราเซฟแล้ว เราก็กดโอเคเลย ทีนี้ ขอลบตรงนี้นิดนึง โอเค ติ๊กมีเกมแบบนี้ ก็คือ เดี๋ยวขออธิบายเกมก่อนนะ เกม Cross the Road หมายความว่าเราจะมี sprite อยู่หนึ่งตัวอยู่ตรงถนนฝั่งนี้ ขอขยายนิดนึง อยู่บนถนนฝั่งนี้ จะขอเป็นกบละกันสมมุตินะ กบจะกระโดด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 ข้ามมาเพื่อที่จะมากินผีเสื้อตรงนี้ให้ได้ แต่ปัญหาคือจะมีตัวเด็กๆเนี่ยออกมาจากโรงเรียนเดินข้ามถนนมาเรื่อยๆ เดินออกมาเรื่อยๆ เราจะต้องเขียนโปรแกรมให้กบเนี่ยสามารถเดินไปข้างหน้าให้ได้ โดยที่ไม่โดนคนเหยียบ คนก็จะเดินผ่านมาเรื่อยๆ เหมือนโรงเรียนเพิ่งเลิก วิธีการก็คือเดี๋ยวเราไปเริ่มเขียนโปรแกรมพร้อมกันเลยเนาะ กดย่อหน้าจอเล็กลงนิดนึง โอเค อันนี้ครูติ๊กเขียนโปรแกรมบางส่วนมาให้ละ ตัว sprite อื่นๆ แต่ตัว sprite ที่ครูติ๊กอยากได้ก็คือตัวกบหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเลือกที่ sprite เราก็กดค้นหานะคะ เลือกเป็นตัวกบ ถ้าใครไม่ชอบ ใครชอบเป็นตัวอื่นก็ได้นะ เราก็ลองดูลองเลือกเอานะคะ มีหลายตัว มีนก มีปูขยับได้ จริงๆอยากให้เลือกตัวที่ลักษณะคล้ายๆกับมันเดินได้นะ ถ้ากบก็จะดีหน่อย เหมือนมันกระโดดกระโดดไปกินผีเสื้อ มีหลายตัว มีไหมเนาะลองเลือกดูนะ แพนกวิน ไม่มีแล้วเหรอ อ๋อ โอเค ครูติ๊กเลือกเป็นตัวนี้ โอเค ก็จะได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว ซึ่งมันเหมือนกบยักษ์มาก เราอยากจะลดไซส์มันหน่อยนึงนะ เราก็ไปที่ตัวพื้นที่การทำงานของ sprite ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีคำว่าไซส์อยู่ตรงนี้ เราก็ลดขนาดมันจาก 100% เนี่ย ลดให้เหลือสัก ลองดูก่อน 50 โอเค 50 จะให้กบอยู่ตรงนี้ อาจจะใหญ่ไปหน่อย 40 โอเค มีกบอยู่ตรงนี้ เราจะให้กบกระโดดเนาะ เราไปดูที่ costume หน่อยว่ากบมันกระโดดได้ไหม โอเค ท่าทางเหมือนกระโดดเนาะ ท่าทางเหมือนกระโดด โอเค วิธีการคือทุกโปรแกรมอย่าลืมนะคะ เริ่มต้นด้วย Event อะไรคะ อันไหนเอ่ย กดธงเขียว เมื่อไหร่ที่เรากดธงเขียวปุ๊บ เราจะให้กบไปอยู่ที่ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งของกบ อ๋อ อีกอันนึงนะคะ ครูติ๊กลืมอธิบาย ตำแหน่งเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีแกน x กับแกน y อยู่ แนวนอนคือแกน x แนวตั้งคือแกน y นะคะ เดี๋ยวครูติ๊กขออัปโหลด ขอให้ดูตำแหน่งแบบนี้ โอเค อันนี้จุดตรงกลางเลยเนี่ย ก็คือ x 0 y 0 นะคะ ถ้าขยับไปข้างหน้า ตรงนี้ก็คือ x 100 ขยับไปอีกก็คือ x 200 ขยับไปอีกสูงสุดเลยก็คือเป็น x 240 นะคะ อันนี้คือแกนนอน ถ้าเป็นแกนตั้ง ก็คือค่า y y เป็น 0 ขยับขึ้นไป y เป็น 100 ขยับไปอีก y เป็น 180 ถ้าขยับลงมาเป็น y ลบ 100 ขยับลงมาอีกเป็น y ลบ 180 เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ตำแหน่งของตัว sprite ที่เราต้องการจะให้มันอยู่ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้ครูติ๊กขอเอา backdrop ออก โอเค เราไปที่สังเกตนะคะว่าเราอยู่ที่ sprite ตัวไหน แปลว่าเราเขียนโค้ดให้ sprite ตัวนั้นทำงาน ถ้าบังเอิญเด็กๆไปคลิกที่ลูกวอลเลย์บอล ครูติ๊กก็จะมีโค้ดสำหรับวอลเลย์บอลไว้ให้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปแก้ไขมันนะคะ ตอนนี้เราจะเขียนคำสั่งควบคุมการทำงานของกบนะคะ เราก็บอกว่า โอเค เมื่อไหร่ที่เราคลิกตรงเขียวปุ๊บครูติ๊กอยากให้กบเนี่ยมันมาอยู่ที่ตำแหน่งนี้เลย x เป็นเท่าไหร่เอ่ย เราก็ไปดูนะ x คือลบ280 กับลบ100 เราก็ต้องเขียนคำสั่งให้กบไปอยู่ตำแหน่งที่เราต้องการ การไปอยู่ที่ตำแหน่งที่เราต้องการหรือการเคลื่อนที่ต่างๆ อยู่ที่คำสั่ง motion นะคะ เราเลือกที่ go to x y x ลบ280 y ลบ100 สมมุติถ้ากบเรากระโดดไปอยู่ตรงนี้แล้ว เมื่อไหร่ที่เรากดธงเขียวปุ๊บกบมันจะมาอยู่ตำแหน่งที่เราเซตไว้ทุกครั้งเลยนะคะ โอเค ทีนี้ ครูติ๊กจะให้กบมันเดินไปข้างหน้าแล้วนะ เดินไปข้างหน้า ก็คือ จำได้ไหมเอ่ย เราให้กบเดินไปเรื่อยๆ เคลื่อนที่ 10 สเต็ป ทุกครั้งที่มีการเคลื่อนที่ก็ต้องมีการเปลี่ยนท่าทางด้วย เพื่อไม่ให้เป็นการกระโดดเร็วไป เราก็ต้องมีการควบคุมการกระโดดนิดนึงให้ รอเวลา 0.3 วินาทีนะคะ ลองดูซิว่าแบบนี้โอเคไหม กบก็จะกระโดดไปแล้วเนาะ โอเค ประมาณนี้ กบก็จะกระโดดไปกิน แมลงได้นะคะ ทุกครั้งที่เรากดเริ่มต้น กบมันก็จะ กลับมาที่ตำแหน่งเดิมทุกครั้งนะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวครูติ๊กจะเอาใหม่ละ ไม่ให้กบมันกระโดดไปเอง จะให้ควบคุมการทำงานผ่านตัวคีย์บอร์ด เราสามารถกดซ้ายขวาได้ ซ้ายขวาก็คือกดทางลูกศรขวาปุ๊บ กบก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ถ้ากดลูกศรซ้าย กบก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหลังนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ครูติ๊กขอลากออก วิธีการลบคำสั่งที่เราไม่ใช้ก็คือ กดค้างไว้นะคะ แล้วก็ไปไว้ในคำสั่ง แล้วก็ปล่อยได้เลย อันนี้คือการลบนะคะ เอาใหม่เนาะ เมื่อกี้นี้คือเราจะให้กบเคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยการกดลูกศร ขวา right arrow นะคะ วิธีการคือ event คือการเหตุการณ์ต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น เมื่อกี้นี้เรารู้จักแล้วก็คือการกดธงเขียว ต่อไปก็คือถ้าเรากด right arrow กด right arrow ก็คือเมื่อไหร่ที่เรากด right arrow เราจะสั่งให้กบทำงานอะไร เราจะให้กบเดินหน้า เราก็บอกว่า move 10 step แล้วก็เปลี่ยนท่าทางด้วย next costume เหมือนเดิมเลยเนาะ เปลี่ยนท่าทางแล้ว ก็รอ 0.3 วินาที กด play ทีนึง ตอนนี้กบเราไม่ไปละ เพราะเราไม่ได้เขียนให้มันเดินตลอดเวลา เราเขียนไว้ว่าให้มันเดินก็ต่อเมื่อกดอะไรคะ right arrow เห็นไหมคะ กบก็เดินแหละ กบเดิน มันจะเดินทุกครั้งที่เรากด right arrow นะ ตอนนี้ครูติ๊กกด right arrow ไปด้วย โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ ถ้าเราจะให้ เดินถอยกลับได้ด้วยสมมติว่าถ้าเดินเดินไปแล้วแบบ เฮ้ย เจอคนกำลังเดินมาเราแบบอยากถอยหลังกลับ อยากถอยหลังกลับเราก็ต้องกด left arrow ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็เลือก event เมื่อเราคลิก อันนี้คือเมื่อเราคลิก space เราต้องเปลี่ยนจาก space การมี ลูกศรชี้ลงตรงนี้แปลว่าเราสามารถคลิกได้นะคะ เราก็เลือก เมื่อกี้นี้เราอยากเดินถอยหลังกลับถอยหลังกลับเราก็เลือกเป็น left arrow นะคะ left arrow คำสั่งคล้ายๆเดิมเนาะ ถ้าเรากด left arrow จะให้กบเดินถอยหลัง เราก็เลือก move 10 step move 10 step คือค่า x จะเปลี่ยนไปข้างหน้า แต่ถ้าเราอยากให้เป็นถอยหลังเราก็ต้องเป็นค่าติดลบนะคะลบ10 step ก็คือเดินถอยมา10 step นะคะ10 หน่วย แล้วก็เลือกที่ next costume ด้วย แล้วเหมือนเดิมเลย ให้เราเวลา 1 วินาทีอ๋อ1วิมันนานไปแล้วก็แก้เป็น 0.3 โอเค นี่ทีนี้กบเราก็จะ เดินหน้าถอยหลัง กระโดดถอยหลังได้ด้วย เห็นไหมคะนี่ โอเค เดินหน้าได้ ถ้าจะชนคนปุ๊บก็กระโดดถอยหลัง กระโดดเดินหน้า โอเค เป้าหมายเราคือ ต้องกินผีเสื้อให้ได้ อันนี้ลูก กระโดดข้ามลูกบอลไปเลย โอเค ก็กด right arrow ไปเรื่อยๆนะคะ โอเค อันนี้ก็คือจะกินผีเสื้อได้ ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือเกมกบข้ามถนนนะคะ แต่ถ้าจะเพิ่มความท้าทายขึ้นไปอีกก็คือ เราจะบอกว่า กบต้องเดินไปกินผีเสื้อให้ได้ แต่ห้ามเดินชน คน ถ้าเมื่อไหร่ที่มีคนเดินมาเนี่ย เราต้องหยุดถูกไหม แต่ถ้าบังเอิญเรากระโดดไปชนคนปุ๊บ โดนคนเหยียบก็จะตาย เพราะฉะนั้นเราจะมี การเขียนคำสั่งเพิ่มเติมนะคะ วิธีการคือ เมื่อกี้นี้ทุกครั้งที่เรากด right arrow กบจะเดินไปข้างหน้า แต่ถ้า เราเริ่มเขียนคำสั่งควบคุมกบเพิ่มมากขึ้นแล้วนะ เราไปที่บล็อกคำสั่ง control นะคะ แล้วเลือกที่เงื่อนไข if if คือถ้าไปชนคน กบจะร้อง โอ้ยขึ้นมาแล้วกันนะ ถ้าไปชนคน การชนเนี่ย เราต้องใช้คำสั่ง sensing คือการสัมผัส คนแรกของเราชื่อโคคาเซ่ เราก็บอกว่าถ้ากบเราเนี่ยไป touching มีอะไรให้เราเลือกบ้าง touching ขอบเวที touching คาเซ่ touching โดเลนเป็นชื่อคนหรือ touching football เนาะ เราก็เลือกอันนี้แหละลากมา สังเกตว่าสัญลักษณ์มันเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมหัวแหลมแบบนี้นะคะ เราก็ต้องดูว่าเราสามารถลากไปไว้ที่ตรงไหนได้บ้างนะคะ ที่มันเป็นสัญลักษณ์คล้ายๆกัน ก็จะเห็นว่าอยู่ตรงนี้ แนะนำว่าให้กดที่หัวไว้นะคะ หัวของบล็อกคำสั่ง แล้วก็ลากไปไว้ที่ตำแหน่งที่เราต้องการ โอเค ลักษณะนี้ ถ้ากบ เราเขียนคำสั่งที่กบเนาะ วิธีการอ่านคือ ถ้ากบไป touching โคเซ่จะร้องโอยขึ้นมา การร้องต่างๆก็อยู่ที่ look นะคะ say อันนี้ say มี 2 แบบ say hello 2 วินาที กับ say hello เฉยๆ การ say hello 2 วิก็คือ say hello ค้างไว้ 2 วิ ให้คนอื่นเห็นว่าเรา say hello แต่ถ้า say hello แบบนี้มันเหมือนกับการนึกในใจ ก็คือ say แป๊บเดียวเราก็หายเราอาจจะมองไม่ทัน ก็ให้เลือก say hello แบบ 2 วิ อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้ เราก็แบบร้องเป็น oh no แล้วกันเนาะ โดนเหยียบ โอเค ลองดู คาเซ่ก็คือคนอ้วนๆใส่เสื้อสีฟ้า เรากระโดดใหม่ ลองนะคะ คลิกขวา คลิกขวา กระโดดไปเรื่อยๆ ถ้าเราไปชนโคเซ่ ชนไหม อันนี้ไม่ชนก็คือผ่านไปได้ อ๋อ เมื่อกี้อาจชนแขนนิดนึงนะ ลองดูอีกทีหนึ่งโอเค อันเนี้ย ก็คือเราชนก็จะร้องโอโน่มาเนาะ เหมือนโดนเหยียบ โอเค ถ้างั้นต่อไปก็คือให้เด็กๆลองเขียนโปรแกรมนะคะว่า ถ้าเราไปโดนตัวละครอีกหนึ่งตัวชื่อว่าโดเรียนขึ้นมาเนี่ย จะร้องว่าอะไรดีนะคะ ลองเขียนโค้ดกันเองดูนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการเนาะ สมมติว่าติ๊กบอกว่า อยากจะให้กบเนี่ยไปกิน butterfly ให้ได้ ก็คือหมายความว่าถ้าเมื่อไหร่ที่กบเดินไปชน butterfly ปุ๊บก็จะร้องชโยขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ลองเขียนโค้ดนะคะ ลองเป็นอีกโจทย์หนึ่งนะคะ ให้ลองทำ ถ้าใครมีไอเดียอะไรในการทำเกมนี้ก็ลองเสนอมาก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ